เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆนะจ๊ะ คราวนี้ เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรา ปราศจากอวัยวะ ไม่มีมันสมอง ไม่มีปอดตับ ม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็มานึกทบทวน สิ่งที่ ได้ยินได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติ มาติดต่อกัน ทบทวนกันให้ดีนะจ๊ะ ใครถนัดอย่างไหน ก็ให้เอาอย่างนั้น จะเริ่มต้นจากใจ หยุดนิ่งเฉยๆ โดยไม่คำนึงถึงนิมิต ถึงภาพ ก็ได้นะจ๊ะ หรือ จะนึกเป็นภาพ ดวงแก้วองค์พระ ภาพหลวงปู่ ของเรา คุณยายอาจารย์ของเรา หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้ แต่ให้เป็นภาพที่ นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ของกายวาจาใจของเรานะจ๊ะ อย่าให้เป็นภาพที่นึกแล้วเกิดความกำหนัดยินดีในกาม ในความ พยาบาทความโกรธความขุ่นมัว หรือความคิดที่จะไปเบียดเบียนใครเขา จะนึกเป็นภาพก็ได้ แล้วก็จะไปเริ่มต้น ตรงไหนก่อนก็ได้ อาจจะข้างนอก ข้างหน้า หรือตามฐานต่างๆ ซึ่งเป็นทางเดินของใจเรา เจ็ดฐาน ตั้งแต่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา เป็นฐานที่หนึ่ง หรือฐานที่สอง ที่หัวตา ตรงน้ำตาไหล หญิงซ้ายชายขวา หรือจะเลื่อนมาตั้งไว้ ที่ฐานที่สามที่กลางกักศีรษะก็ได้ หรือฐานที่สี่ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลัก หรือฐานที่ห้าที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกก็ได้ หรือฐานที่หก อยู่ในกลางท้อง ระดับเดียวกับสะดือของเราก็ได้ หรือจะมาอยู่ตรงฐานที่เจ็ดนี้เลย นะจ๊ะ ฐานที่เจ็ด คือฐานสุดท้าย เป็นที่ตั้ง ของใจเรา ที่ถาวร ที่แท้จริง เพราะฉะนั้น เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนก็ได้ ให้มันนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม พอใจใส นุ่มนวลควรกับการงานแล้วนะ เราก็นึกนิดเดียวที่เดียว บอกขอให้มาอยู่ที่ฐานที่เจ็ด ถ้านุ่มนวลจริงๆแล้วแล้วก็ ใจนุ่มนวลควรกับการงานจริงๆแล้วแล้วก็ มันจะลงมาง่าย แต่ถ้าลงมายากแสดงว่ามันยังไม่นุ่มนวล เราก็จะต้องนิ่งอยู่ณจุดที่ เราพึงพอใจอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าเป็นนิมิตเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆองค์พระใสๆเป็นต้น ถ้านุ่มนวล มันจะใสเหมือน เหมือนดาวประกายพลึกเงิน จะสุขใส สว่าง และใจจะเบิกบานสบาย นั่นละนุ่มนวลควรกับการงาน ไม่มีความคิดอื่นใดเลยนะ อย่างนั้นเรานึกนิดเดียว ภาพนั้นก็จะวืดมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเลย หรือลงมาเอง มาอยู่เองเลยนะจ๊ะ จะมาอยู่เองเลย ฐานที่เจ็ดนี่สำคัญมากต้องพูดย้ำทุกวัน เพื่อเตือนความไม่จำของพวกเรา ว่านอกจากเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้ว ยังเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ทางหลุดทางพ้นจากความทุกข์ทรมานในสังสารวัฏ ที่พญามารเขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับบัญชาเอาไว้ หลุดพ้นได้ก็ด้วย ทางสายกลางภายใน ทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย เป็นทางของพระอริยเจ้า ซึ่ง เริ่มต้น ที่ ฐานที่เจ็ด คือ เมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ตรงฐานที่เจ็ดแล้วเนี่ย มันจะตกศูนย์วูบไปฐานที่หก ซึ่งห่างกันแค่สองนิ้วมือ และจะไปยกเอาดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยาบ ที่ใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่เนี่ย ลอยขึ้นมาฐานที่เจ็ด เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ดวงนี้แหละ ที่พระเดชพระคุณ หลวงปู่ของเราท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือธรรมเบื้องเบื้องต้น หรือเรียกว่าดวงปฐมมรรค คือหนทางเบื้องต้นที่จะไปสู่ อายตนะนิพพาน แต่ดวงธรรมนี้บังเกิดขึ้นที่ฐานที่เจ็ดเมื่อไหร่ การเดินทางเข้าไปสู่เส้นทางสายกลางภายใน ที่เรียกว่าอริยมรรคเส้นทางของพระอริยเจ้านั้น ก็จะเริ่มเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นเรื่อยมาเลย ใจมันจะหยุด นิ่งแน่น แนบสนิทติดกลางดวงธรรมนั้น พอถูกส่วนก็ขยายไปเอง พอขยายแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นดวงธรรม เป็นชุดทีเดียว เห็นดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาวิมุตติแล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนะ รวมทั้งหมดหกดวง ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นดวงที่หนึ่ง ดวงศีลดวงที่สองสมาธิสาม ปัญญาสี่วิมุตติห้าวิมุตติญาณทัศนะหก หกดวงเป็นหนึ่งชุด แล้วก็จะเข้าถึงกายในกาย คือกายมนุษย์ละเอียด หน้าตาเหมือนกับตัวเรา ที่เป็นเจ้าของนี่แหละ ท่านหญิงก็เหมือนกับท่านหญิง ท่านชายก็เหมือนกับท่านชาย นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิ ภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา นั่นคือกายมนุษย์ละเอียดหรือกายฝัน ของเรานั่นแหละ หรือกายไปเกิดมาเกิดนั่นแหละ แล้วถัดไปก็จะเข้าถึงกายทิพย์หยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียดและก็กายธรรมพระอรหันต์ หยาบละเอียดทั้งหมดสิบแปดกาย เป็นแผนผังของชีวิต ติดติดตัวเรามาตั้งแต่ปฐมชาติ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีกันเรื่อยมานะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เราจะเข้าถึงได้ เมื่อหยุดกันนิ่งใจหยุดนิ่งที่ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ นี่คือหลักวิชาที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้อบรมสั่งสอนเอาไว้ เราก็จำเอาไว้ แต่ในขั้นของการปฏิบัติ ก็ให้ค่อยๆทำไปนะลูกนะ ทำไปอย่างสบายๆให้นั่งด้วยความสุข อย่าไปนั่งด้วยความวิตกกังวล ด้วยความกดดัน หรือความคลางแคลงใจว่าเอ๊ะ คนอย่างเราเนี่ยจะเข้าถึงธรรมกับเขาบ้างไหมเนาะ ในชาตินี้เนี่ย เราจะสว่างกับเขาบ้างไหมเนาะ จะเห็นดวงธรรมเห็นกายเห็นองค์พระกับเขาบ้างไหมเนาะ เลิกคิดเลยนะลูกนะ อย่าไปนั่งโดยการคิดอย่างนี้ อย่างนี้ก็เรียกว่านั่งกันด้วยความวิตกกังวล ถ้านั่งด้วยความกดดันมันจะเป็นอย่างนี้คือโอ้ เราก็นั่งมานานแล้ว อายุก็มาก เฒ่าแล้วชราแล้ว เป็นประดุจไม้ไกลฝั่ง เราจะนั่งแล้วเราจะเห็นกับเขามั่งไหมนะ จะทันเห็นไหม หรือว่าจะตายซะก่อนก็ไม่รู้ นั่งไปเครียดไป วิตกไปกังวลไป อย่างนี้เรียกว่านั่งด้วยความกดดัน ไม่เอานะลูกนะอย่างนี้ไม่ถูก สิ่งที่ถูกต้องก็คือวางใจนิ่งเฉยๆจะนึกเป็นภาพหรือไม่นึกก็ได้ จะสัมมาอรหังประคองใจไปด้วยก็ได้ หรือไม่ประคองก็ไม่เป็นไร เราก็นิ่งปรับยุทธวิธีเอา ถ้ามันกดลูกในตาลงไปดูฐานที่เจ็ด พอเราคุ้นเคยมาสิบกว่าปีแล้ว นานเหลือเกิน เราก็ เหลือกตาขึ้นเหลือบขึ้นไปดู ฐานที่สองสองครึ่งแถวนั้น หรือกลางศีรษะ ไม่เห็นเป็นภาพอะไรก็ไม่เป็นไร ทำความรู้สึกให้มันสูงขึ้น เพื่อแก้ ในตาที่ เหลือบลงต่ำกดลงไปดูนะ เราใช้อาการเลือกขึ้น เหมือนคน ตาเหลือกช้อนค้างขึ้นไปอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ปล่อยลูกในตาให้เป็นปกติ ในองศาเดิม ในตำแหน่งเดิม นิ่งๆเฉยๆ และจะไปคำนึงถึงว่า เรา จะต้องเห็นแสงสว่างหรือภาพ ถ้าใจนิ่งแล้วเดี๋ยวมันมาเองนะลูกนะ เพราะทุกสิ่งนะมันมีอยู่แล้วนะ ไม่ว่าอารมณ์ดีอารมณ์สบายแสงสว่าง ดวงธรรมกายภายในองค์พระ มีอยู่แล้วเป็นแผนผังชีวิต เรามีหน้าที่เพียงทำใจให้หยุดให้นิ่ง เดี๋ยวสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะ มันก็จะมาเอง อย่าลืมนะลูกนะตรงนี้ บางทีพอเรานั่งมานานแล้วมันจะกังวล มันจะลุ้นลึกๆก็ต้อง แก้ให้ให้ตกเอาชนะความรู้สึกชนิดนี้ให้ได้ ต้องสบายทำใจหลวมๆนะ ทำใจหลวมๆปรับระบบประสาท หลวมๆ ที่หลวงพ่อพยายามแนะนำว่าให้ปลือตา แต่บางคนทำไม่เป็น เอาไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ก็ วางลูกตาสบายๆ พอสบายแล้วเนี่ย ที่คิ้วย่นก็หากันเหมือนผูกโบเหมือนมีแม่เหล็ก เหนือใต้ดูดก็หากัน มันก็จะคลี่คลายออก มันก็จะคลี่คลาย อย่างนี้เรียกว่าหลวมหลวม หรือนึกผ่านๆที่กลางท้องนะ ทำความรู้สึกว่ามีพระมีดวง อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นใสๆไม่เห็นไม่เป็นไรเอานึกก่อนว่ามีความรู้สึกอย่างนี้ ไม่คำนึงถึงว่าจะต้องชัด ให้มากๆ อย่างนี้เรียกว่าทำใจหลวมๆ หรือเรานั่งแล้วรู้สึก พอวางใจนิ่งๆแล้วมันโล่งไปเลย ตัวขยายหายไป อย่างนี้ก็เรียกว่าทำใจหลวมๆเหมือนสวมเสื้อผ้าที่ไม่คับ มันใส่แล้วสบายใจหลวมๆก็เหมือนกัน ทีนี้พอเราไปคำนึงถึงว่าเราจะต้องเห็นให้ได้เนี่ย มันก็จะเป็นเน้น เน้น ภาพเกินไปนะ การเห็นน่ะเป็นสิ่งสุดท้ายเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง แต่ว่าการเริ่มต้นที่จะไปเห็นน่ะ เราต้องทำให้ถูกเสียก่อน ถ้าตรงนี้ยังไม่ถูก มันก็ไปถึงตรงโน้นไม่ได้ ก่อนนั่งเรารู้สึกสบาย แต่พอเริ่มนั่งรู้สึกลำบาก เกร็ง ตึงเครียดอย่างนี้ไม่ถูกวิธีแล้วรีบลืมตาเลยนะลูกนะ อย่าไปเสียดายว่าโอ้โหอุตส่าห์นั่ง กดลูกในตามาตั้งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เราอยากกดลูกในตาต่อเพื่อเอาชั่วโมงนั่งให้ได้เยอะๆเป็นขันติบารมีของเรา อย่าคิดอย่างนี้นะจ๊ะ เราต้องเน้นในการทำให้มันถูกวิธี ถูกวิธีเราต้องสบาย แต่เราดูอานิสงส์ข้อแรกของการปฏิบัติธรรมว่า จะได้สุขที่เกิดจากสมาธิ เห็นไหมจ๊ะ จะได้ความสุขที่เกิดจากสมาธิ เช่น กายเบาใจเบา เหมือนจะเหาะจะลอยได้ นั่งยิ้มยิ้มเบิกบานแจ่มชื่น แล้วก็อยากจะนั่งต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงเวลา และถึงอะไรอะไรเลย นั่นต้องอย่างนั้น หรือนั่งไปแล้วเออรู้สึกเวลามันหมดไปเร็วจังเลย ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นอ่ะหมดเวลาแล้ว นั่น เราทำถูกวิธีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่เรามาปรับ การนั่งให้มันถูกวิธีดีกว่า เดี๋ยว สิ่งเหล่านั้นจะมาเอง ต้องแก้นะลูกนะอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ปรับปรุงกันซะ ทีนี้พอเห็นแล้วเนี่ย ต้องหวงแหน ไอ้คำว่าหวงแหนหมายถึงว่า เราจะต้องมีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลาง ชั่วโมงแห่งความสุขสบายให้มากๆเหมือนนักบินมีชั่วโมงบินอย่างนั้นแหละ มันทำการบ้าน บ่อยๆ เดี๋ยวสิ่งที่เราได้ก็จะไม่เลือนหายไป แต่ถ้าวันไหนนั่งได้ดีแล้วก็ เห็นดวงชัดเห็นแสงสว่างหรือมันนิ่ง แต่นิ่งอย่างนั้นแล้วก็ทิ้งทุกสิ่งไปเลยนะลูกนะ อย่าไปกังวลเรื่องการนอนหลับพักผ่อน เพราะอารมณ์นิ่งๆอย่างนี้มันหายาก บางคนพอนิ่งดีแล้วก็เลิก แล้วก็มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เป็นอย่างนี้บ่อยครั้งเหลือเกิน ต้องแก้นิสัยนี้นะลูกนะ เขาเรียกว่านิสัยชะล่าใจนะประมาท แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของการเข้าถึงธรรม พอกำลังจะดี ก็ไปนึกถึงเรื่องการนอนซะก่อน เกรงว่า จะพักผ่อนไม่เต็มที่ ตื่นนอนตอนเช้ากลัวจะโหลเหลโผเพ ไปทำงานในหน้าซีดหน้าเซียว คนก็จะทักถามอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราทำให้เราขาดความมั่นใจในการเข้าสู่สังคม จริงๆแล้วตรงกันข้ามกันเลย ถ้าคืนไหนเรานั่งได้ดีสบายเบิกบาน มันเป็นการพักผ่อนดีกว่านอนหลับซะอีก นอนหลับเรายังหลับตื้นๆยังพักตื้นๆพักผิวๆ แต่ถ้าจิตดิ่งเข้าไปสู่สมาธิไม่ง่วงเลยแหละ สว่างโพลงหลับลึก หลับลึกสดชื่น แล้วก็ เวลาเรา ตื่นไปล้างหน้าล้างตามันยังดึงเอาความสดชื่น ออกมาด้วย ทำให้ผิวพรรณวรรณะนี่เปล่งปลั่งทีเดียว เหมือนมีรัศมีอยู่ในกายของเรา มันตรงกันข้ามกับไอ้ที่เรากังวลนะลูกนะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจให้ดี ใครง่วงก็หลับปล่อยให้หลับในกลาง เมื่อยก็ขยับแต่อย่าให้สะเทือนคนข้างเคียงเขา ฟุ้งก็ลืมตา ลืมตาเพื่อให้มันหายฟุ้ง แล้วก็หลับตาเมื่อ มีความพร้อม อย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจเข้าถึงธรรมะภายในกันนะจ๊ะ